อะไรยังไงเดอะอินดิเพนเดนต์ได้แจ้งกับทางด้านของอาร์เซนอลเชลซีและก็ลิเวอร์พูลว่าราฟินญาพร้อมจะขายในราคา 80 ล้านปอนด์ถ้าใครมีเงินถึงก็มาได้เลย อะไรยังไงอาร์เน่ สล็อตหมายตาถึงศิษย์เก่าจะหวนร่วมงานที่ลิเวอร์พูลในครั้งนี้ เซฟไว้ก่อนสื่อแฉยับลิเวอร์พูลไม่ส่งนูเยสตัวจริงยาวๆอย่างแน่นอน อะไรยังไงงานนี้ลิเวอร์พูลแชมป์ที่มีคุณค่าไม่ใช่ผลพลอยได้จากความล้มเหลวของทีมอื่นในครั้งนี้หรอกนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้เมื่อทางด้านของอินเตอร์มีเดียได้แจ้งกับทางด้านของฝั่งปืนใหญ่เชลซีและก็ลิเวอร์พูลนะฮะว่าราฟินญาปีกจอมพริ้วของบาร์เซโลนาพร้อมที่จะเปิดรับข้อเสนอในการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยตั้งค่าตัวเอาไว้อยู่ที่ประมาณ 80 ล้านปอนด์ท่ามกลางความไม่แน่นอนในเรื่องของการเงินจากสโมสรจากคาตารันโดยแข้งทีมชาติบราซิลรายนี้ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่ที่ย้ายจากทางด้านของลีดส์ยูไนเต็ดไปค้าแข้งที่คัมป์นูนโดยแม้จะมีช่วงเวลาที่น่าประทับใจในสเปนแต่ว่าโอกาสในการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอยังคงไม่แน่นอนทำให้การย้ายกลับอังกฤษนั้นเป็นไปได้สูงในขณะนี้ โดยการรายงานข่าวบอกว่าอาร์เซนอลกำลังจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดขณะที่เชลซีและก็ลิเวอร์พูลเองก็ให้ความสนใจในครั้งนี้เช่นเดียวกันโดยเฉพาะในช่วงที่ทั้ง3ทีมต้องการการเสริมแนวรุกเพื่อที่จะยกระดับทีมสำหรับในฤดูกาลหน้า เอาละยังไงอาร์เน่ สล็อตนะผมของนายใหญ่หงส์แดงลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่าอยากได้ตัวออนคุนกดก๊อกซูนะฮะมิดฟิลด์ตัวเก่งของเบนฟิก้ามาร่วมทีมในช่วง ซัมเมอร์นี้เพื่อที่จะเพิ่มเติมความแข็งแกร่งในแดนกลางในการลุยตารางบอลในฤดูกาลหน้าจากการรายงานของ Crack Offside โดยสำหรับทางด้านของทางฝั่งออกุนคอกชูในวัย 24 ปีถือว่าสร้างผลงานในการลุยผลบอลสดกับเบนฟิก้าได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ชี้มาเลยนะว่าก่อนหน้านี้เคยทำงานสร้างผลงานร่วมกับทางด้านของอาร์เน่ สล็อตมาก่อนที่เฟเยนูร์ดแล้ว โดยนันการรายงานข่าวบอกว่ากุนซือใหญ่แห่งหงส์แดงลิเวอร์พูลมีความสนใจที่จะดึงดาวเตะทีมชาติตุรกีมาร่วมงานกันอีกครั้งภายใต้ชายคาถิ่นแอนฟิลด์เนื่องจากทราบดีนะว่าศิษย์เก่าของเขาจะสามารถลงเล่นได้ตามแท็กติกที่ต้องการอีกทั้งก๊อกชูยังเป็นที่ยอมรับนะว่าตอนนี้เขาคือหนึ่งในมิดฟิลด์ที่โชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดในยุโรปในเวลานี้ทั้งนี้ทางด้านของทางฝั่งทางด้านของอองกุลก๊อกชูนะฮะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ 150 ล้านยูโรแต่ลิเวอร์พูลเองนั้นจะไม่จ่ายแพงขนาดนั้นอย่างแน่นอนโดยกองกลางวัย10 ปีรายนี้ลงสนามให้กับเบนฟิก้าไปแล้วทั้งสิ้น 45 เกมในฤดูกาลนี้และก็ทำไปอีก 11 ประตูในครั้งนี้ เอาละยังไงสื่อโปรตุเกสอ้างลิเวอร์พูลมีเหตุผลเบื้องต้นนะฮะที่จะไม่ส่งดาร์วิน นูเญซลงสนามเป็นตัวจริงต่อเนื่องแม้จะฟิตเต็มร้อยแถมมีข่าวว่าเตรียมจะโละในช่วงซัมเมอร์นี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยโดยลิเวอร์พูลทุ่มเงินเป็นสถิติสโมสรจำนวน 64 ล้านปอนด์หรือราว 2,816 ล้านบาทในการที่จะดึงนูเญซมาจากทีมเบนฟิก้าเมื่อปี 2022 โดยที่ทางด้านของฝั่งทีมลูกหนังของลีกเมืองฝอยทองสามารถที่จะรับทรัพย์ได้สูงสุดถึงหลักอยู่ที่ 85 ล้านปอนด์หรือราว 3,740 ล้านบาทตามเงื่อนไขที่มีการตกลงกันเอาไว้หลังย้ายมาค้าเกือกกับหงส์แดงลิเวอร์พูลดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยไม่อาจจะโชว์ฟอร์มการสอยตาข่ายได้เหมือนสมัยที่เล่นอยู่กับทีมเหยี่ยวลิสบอนกระทั่งระยะหลังอาร์เน่ สล็อตกุนซือดัชเรียกใช้บริการจากเขาน้อยลงไปทุกทีโดยเฉพาะกองหน้ารัตตินที่ไม่ได้ลงบู๊เป็นตัวจริงอีกเลยนับตั้งแต่เกมที่ชนะเซาท์แฮมป์ตันไป 3-1 เมื่อวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมาโดยต่อกรณีดังกล่าวแล้วอาโบราเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลต้องการจะประหยัดเงินไปประมาณ ราว 5 ล้านยูโรหรือราว 180 ล้านบาทเนื่องจากว่ามีข้อตกลงว่าเบนฟิก้าจะได้รับเงินจำนวนดังกล่าวเพิ่มเติมหากว่าอดีตนักเตะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับทางด้านของเรดแม็กชีนทั้งในเกมพรีเมียร์ลีกและก็แชมเปี้ยนลีกรวมกัน 60 นัดโดยถึงขนาดนี้แล้วหอกวัย 25 ปีรายนี้ออกสตาร์ททั้ง2รายรวมกันแล้ว 59 นัดในครั้งนี้ กระนั้นก็ตามทีเอียนดอยช์นักข่าวที่เกาะติดทีมลิเวอร์พูลยืนยันแล้วว่าไม่ได้เป็นอย่างที่สื่อเมืองฝอยทองรายงานข่าวในครั้งนี้หากแต่ว่าสล็อตเองก็มองว่าทีมสามารถพึ่งพาการยิงประตูจากติโก้โชตาได้มากกว่านูเยสนอกจากนี้แล้วดอยยังเสริมมาว่าอีกการรายงานหนึ่งของอาโบราไม่สอดคล้องกับการรายงานชิ้นก่อนหน้านี้ของสื่อโปรตุเกสต่อประเด็นเงื่อนไขสัญญาพร้อมเชื่อว่าลิเวอร์พูลนั้นจ่ายค่าตัวส่วนใหญ่ของนูเยสให้กับเบนฟิก้าแทบจะครบกันแล้วอย่างไรก็ตามนูเยสได้รับการคาดหมายว่าจะถูกโละออกจากทางของแอนฟิลด์ช่วงซัมเมอร์นี้แม้หงส์แดงจะเคยปฏิเสธข้อเสนอจากอัลฮิลาลสโมสรจากลีกซาอุดิอาระเบียที่ติดต่อขอซื้อดาวยิงวัยเบญจเพสเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็ตามที เอาละยังไงหากว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่สะท้อนถึงความแข็งแกร่งของพรีเมียร์ลีกอังกฤษจากอาร์เซนอลกรุยทางสู่รอบตัดเชือกแชมเปี้ยนลีกอาร์เซนอลมิราเล่นงานเปเชจนเกือบแย่สเปอร์กับแมนยูผ่านไปเล่นในรอบรองชนะเลิศยูโรปาลีกและเชลซีก็อยู่ในเส้นทางในการลุ้นแชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกมันก็คงถึงเวลาที่ลิเวอร์พูลควรที่จะได้รับการเครดิตอย่างเต็มที่จากสิ่งที่พวกเขาสมควรจะได้รับเมื่อกำลังเข้าใกล้แชมป์พรีเมียร์ลีกเข้าไปทุกขณะโดยนี่ไม่ใช่ฤดูกาลที่พรีเมียร์ลีกเบียดแย่งกันอย่างเข้มข้นเพราะลิเวอร์พูลออกตัวดีตั้งแต่เริ่มฤดูกาลขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้สะดุดแล้วสะดุดเล่าส่วนอาร์เซนอลก็ทำแต้มหล่นเรื่อยๆในครั้งนี้เมื่อเปลี่ยนเป็นปีปฏิทินนะฮะจากเหตุการณ์นี้บางคนจึงสรุปง่ายๆนะว่าอาร์เน่เจอเส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างไรก็ตามความจริงแล้วการคว้าแชมป์ลีกที่กำลังจะได้มานั้นมันไม่ได้มาจากเป็นเพียงแค่ความล้มเหลวของทีมอื่นเท่านั้นเหมือนอย่างที่ลอรี่แม็กซ์อีรอยก็สมควรได้รับยกย่องเช่นกัน จากผลงานในการคว้าแชมป์เดอะมาสเตอร์ไม่ใช่ไปบอกว่าโปรไอแลนด์นะฮะเหนือได้แชมป์เพราะว่าสกอตตี้เซฟเลอร์ฟอร์มหลุดหรือว่าบริสันเดอะแชมโบฟอร์มหลุดในวันสุดท้ายแต่มันเป็นเพราะความยอดเยี่ยมของแม็กซ์อีฟรอยเธอต่างหากในครั้งนี้โดยฝากฝังลิเวอร์พูลพวกเขาเองคือทีมที่ดีที่สุดเลยนะตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันโดยลิเวอร์พูลเก็บแต้มได้มากกว่าคู่แข่งด้วยสิ่งที่เหนือกว่าทีมอื่นเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสามารถการวางแผนและความคงเส้นคงวาโดยอาร์เน่เองก็ไม่เคยออกตัวอะไรมากมายนักแม้จะตอนต้นถึงกลางซีซั่นลิเวอร์พูลก็ได้ถล่มทีมท้ายตารางคะแนนรวมถึงเมื่อผ่านไป 19 นัดเจอกันหมดทุกทีมมีแค่นอตติงแฮมฟอเรสต์เท่านั้นที่หยิบชัยชนะจากพวกเขาในครั้งนี้ได้ช่วงหลังแม้บางคนคิดว่าลิเวอร์พูลอยู่ในช่วงขาลงแต่เมื่อมองจากผลงาน 7 นัดหลังในลีกพวกเขาชนะได้มากถึง 6 เกมจะบอกว่าทีมอื่นอ่อนแอในปีนี้ก็คงจะไม่ใช่ผลงานของทีมจากอังกฤษบนเวทียุโรปได้ตอกย้ำถึงความแข็งแกร่งของทีมอื่นๆเขาโดยอาร์เซนอลเองก็เล่นงานเรอัลมาดริดจนเก้าอี้คาร์โล อันเชล็อตติสะเทือนไปแล้ววิลล่าเองก็ทำให้ PSG ทีมเต็ง UCL ถึงกับหัวหมุนบ้างในครั้งนี้ ส่วนผลงานในลีกของสเปอร์กับแมนยูที่ดูน่าหัวเราะนะฮะแต่ทั้งสองทีมนี้กลับทะลุเข้าถึงรอบรองยูโรปาลีกทั้งที่อันดับในลีกค่อนข้างจะไปท้ายตารางคะแนนโดยสโมสรอื่นๆในยุโรปดีก็ทราบดีนะว่าการเจอกับทีมอังกฤษไม่ใช่เรื่องง่ายและมันก็ควรจะยกย่องทีมที่อยู่บนจุดสูงสุดของลีกที่ดีกว่านี้ไม่ใช่หรออาจจะมีใครคาดหวังว่าอยากจะให้การลุ้นแชมป์มันเบียดคู่คี่หรือว่ากลุ่มโซนหนีตายไปจนถึงวันสุดท้ายทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในปีนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบนั้นทำให้บางคนไม่ค่อยรู้สึกตื่นเต้นสักเท่าไหร่นักถึงกระนั้นการลดคุณค่าของลิเวอร์พูลเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเลยสักนิดเดียวเพราะพวกเขาคุมสถานการณ์เอาไว้ได้หมดมาโดยตลอดโดยที่มี Mohamed Salah ทำประตูและก็แอสซิสต์เป็นตัวเลขหน้าประวัติศาสตร์ได้แม้ช่วงหลังฟอร์มจะไม่ได้ดูน่าประทับใจแต่ก็ยังคงดีพอที่จะหนีห่างจากทีมที่ไล่ตามมาเอาเข้าจริงๆนะการเจอกับทีมอย่างอาร์เซนอลมันไม่ได้ง่ายเลยเดอะกันเนอร์เองก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมที่เสมอกันไป 2-2 เมื่อเดือนตุลาคม และก็นิวคาสเซิลก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพแมตช์เจ้าเดือด 3-3 โดยความแข็งแกร่งของทีมอย่างฟอเรสต์ บรอนมัช ฟูแลม ไบรตัน ที่ยกระดับจนพาตนเองมีลุ้นไปเล่นฟุตบอลสโมสรยุโรปวิลล่าเองก็ก้าวขึ้นมาเทียบเคียงกับท็อปโฟร์การเจอกันระหว่างฟอเรสต์ แมนเชสเตอร์ซิตี้ วิลล่าและพาเลซนั้นเราอาจจะคาดเดาผู้ชนะจาก 2 เกมนี้บนถ้วย FA คัพรอบรองชนะเลิศได้ แต่นี่ก็แสดงให้เห็นว่าทีมในลีกสูงสุดอังกฤษกระจายตัวความแข็งแกร่งมากกว่าที่เคยเป็น และลิเวอร์พูลเองก็สามารถที่จะรับมือกับการกระจายตัวนี้ได้เป็นอย่างดีแมนยูเคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกตอนปี 1999 ถึงปี 2000 และก็ปี 2000 ถึง 2001 โดยการทิ้งห่างอันดับ 2 18 กับ 10 แต้ม ซึ่งตอนนั้นเองก็เคยจะมีข้อกังขาเรื่องของคุณภาพของคู่แข่งมาแล้ว โดยลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะเก็บแต้มได้สูงสุด 94 แต้ม ตัวเลขก็ไม่ได้สวยงามเท่าชุดแชมป์ 2019 ที่โกยแต้ม 99 แต้ม ไม่ว่าจะจบที่คะแนนเท่าไหร่กันแน่ และเมื่อเวลาผ่านไป สิ่งเดียวที่คนจดจำก็คือทีมที่เป็นแชมป์ในครั้งนี้ และข่าวที่พูดในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ